สวัสดีค่ะ หลังจากที่ครึ้มๆมาหลายวันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เวลาเกือบเกือบเที่ยงแล้วนะคะ ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่น้องแฝดก็เลยออกมาอัดคลิป บรรยากาศฝนตกให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ดูขาววอกเลยฝั่งทุ่งนาฝั่งโน้นนะคะ เพื่อนๆ อากาศก็เย็นๆนะคะ เมื่อเช้า ครึ้มๆมาหลายวันแล้วค่ะ บรรยากาศ วันนี้ก็เกือบเที่ยง สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ได้ฝนตกลงมาแล้วนะคะ ฝนตกลินๆค่ะ มาอัดคลิป ลงถ่ายคลิปถ่ายอะไร ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศฝนตกนะคะ ที่บ้านแม่น้องแฝดค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะอัดไม่ยาวนะคะ เอาประมาณหนึ่งนาทีกว่านะคะ เพื่อจะได้มีเนื้อหาสาระนะคะ เพื่อนๆ กับบรรยากาศฝนตกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่น้องแฝดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้ก็กางร่มออกมาอัดคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกการสนับสนุน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ